เป็นสำนักดาบ ที่ เข้าเสือหรือที่จริงแล้วคือหลวงฤทธิ์ลือชา นำพระราชธิดาขึ้นมาเลี้ยงดูณสถานที่นี้ และหวังให้บรรดาลูกๆทุกคนนั้นฝึกปรือเพลงดาบเพลงทวนหากมีวันหนึ่งวันใดจะแก้แค้นกับพระป่าไพลี พระราชธิดาสาริกาก็เลยฝึกเพลงดาบเพลงทวน จากการแสดงจาก พระเอกวิชาหลานสมชายวงศ์ไพวันซ้ายมือและขวามือพระเอกไออนันต์ครับดาวตลกวิชาญ น้องกิมบวยได้ทำการแสดงครับ เดี๋ยว อีนี่มายังไงเนี่ย เพลงดาบเพลงทวนทุกคนนั้นต้องเป็นหมด
สำนักดาบตรงนี้มากเลย
ไว้โอกาสวันหน้า สั่งสมกำลังพอแล้วก็จะ นำกองกำลังเข้าไปปราบพระป่าไพลี ที่คิดคดทรยศต่อบ้านเมือง พระเอกไออนันต์และพระเอกวิชาหลานสมชายครับ
เก่งมากเลย ทำไมช่วยเดินหน้าสายตามองฉันล่ะ นั่นน่ะสิ เจ้าสาลิกา ยิ้มตา เมื่อเขาสา รักแน่ เราไม่กล้ายิ้มสวน ทวนกระแส
เก่งจังเลยสาริกา
รักนี้มีแน่กับน้อง ที่คุณรักเขา
อุ้ยเสียงหวานมาก
ทางเดียว ก็เปรียบเหมือนเกลียวสวัสด
ใครรักใครเนี่ย
จะคิดตัดเขา
เป็นอะไรเนี่ย
คงไม่ขาดความรัก
เก่งจังเลย
เร่งรักเรียกร้อง
ยังไงให้มั่วไปหมด
ให้เรื่องความรัก เก็บเป็นความรัก อย่าเพิ่ง รีบจับรีบจอง เป็นอะไรที่เดินเพ่นพ่านไปมา
วันนี้สวยมากเลย
จริงเหรอ
จริง
ไปกินอะไรมาเนี่ยผิดสังเกตเราอะไร
ไอ้เจ๋งนี่สิเพื่อนแล้วใครเนี่ย
เริ่มเรียนตำรา ศึกษา ความรู้ และคู่ ความรัก
พี่คุณทองเหนื่อยเปล่า
เหมือนบุญนำพารักษาลิกา ไม่พัก เพราะเจ้า งามนักนวลน้อง
เขาบอกพี่ด้วยอ่ะ
จะร้องกล่าว นามเราจงกราบ ขอร้องกล่าว นามเราจงกราบแอบรัก หญิงชื่อว่า พี่กุล หัวใจแข็งแข็ง แค่คุณ แม่เนื้ออุ่น เอี่ยมอ่อง เวลาผ่านไป หลายปี เชื่อเธอ ใจ พี่หมายปอง
พูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องได้ยังไง
อยู่มาตั้งนานแล้ว
สาริกา
จ๋า
เมื่อสักครู่นี้พี่ได้เห็นการซ้อมของสาริกาเนี่ย
ทำไม ฉันเป็นไง
ฝีไม้ลายมือไม่เป็นสองรองใครเลยนะ
ฉันเก่งใช่ไหมล่ะ
เก่งมากเพลอๆเนี่ยนะผู้ชายบางคนเนี่ยสู้สาริกาไม่ได้เลยนะ
อุ้ยทำเป็นพูดไปพี่ แป๊บนึงนะคะขออนุญาต
โอ้ อีบุยได้รางวัล
ขอบคุณนะครับ
ครับ
สองสามงานแล้วยังไม่ได้จากพี่กบเลยไม่
ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณนะครับผมที่มีรางวัลให้
เป็นไรครับผม
ขอบคุณครับ
ผมไม่ต้องให้ละครับผมรอเงินหมื่นแล้วกัน
ก็
เที่ยวแรกดันไม่มีบัตรซะอีก อีเที่ยวสองอายุไม่ถึงซะอีกเขาให้อายุ60พอเที่ยวสามปุ๊บ จะถ่ายอายุเกินแม่งอีกกู ถ้าเที่ยวสี่ไม่ได้นะ
ขอบคุณพี่แก้วนะครับขอบคุณพี่
ก็ เดี๋ยวอันนี้เป็นอะไรลูกของขวัญจากประกายเพชรนะคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้วันคล้ายวันเกิดของนางเอกเมษานะคะ
ขอบคุณครับ
Happy Birthday นะคะ
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ฉุยนะครับที่มอบรางวัลให้ผมทุกงานเลยนะครับ อยู่ๆชอบผมเฉยเลย
ขอบคุณพี่กบนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
Happy Birthday พี่สาวนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
โอเค
ในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันเกิดของพี่เมษานะคะยังไงก็ร่วมมาอวยพรวันเกิดกันนะคะ
เอาพี่คิงให้รางวัล 1,000 บาทนะครับวันเกิด
ทำไมให้กันมั่วไปหมดวะ
มึงพูดอะไรอ่ะ
อ๋อ อันนี้ก็จะให้ของขวัญวันเกิดใช่ไหมเนี่ยที่หูเนี่ยฮะ
อะไรครับ
ไอ้นี่เอาหูหนี
นี่
เก่งมากเลยจ้ะพี่
ตลอด
พี่ขวัญทอง
ว่าไง
เมื่อกี้เนี่ยตีดาบเหนื่อยไหมจ๊ะกินข้าวหรือยัง
เดี๋ยวถามพี่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ถามพี่บ้างถามพี่บ้างพี่ก็เหนื่อย
ถามทำไมล่ะโอ้โหน่ารำคาญ
เดี๋ยวก่อนสงสัยเนี่ยพี่ นี่เป็นเจ๊แขกแหกปากหรือเปล่าเนี่ย
ขายขนมครก
พี่จ๋า ฉันน่ะทุกวันนี้ฉันน่ะสงสัย
ว่าไงจ๊ะ
มากๆเลยแล้วก็ข้องใจมาก
มีเรื่องอะไร
สงสัยเรื่องอะไรอีกล่ะ
ๆอ้าว ก็สิ่งที่พ่อห้ามนักห้ามหนาว่าอย่าไปยุ่งกับห่อผ้า ฉันสาริการสงสัยว่าห่อผ้าในนั้นมันมีอะไรอะพี่
นี่ถ้าพ่อกับแม่เนี่ยเขาหวงขนาดนั้นน้องจะไปอยากดูทำไม
เอาฉันก็อยากรู้นะสิหรือเพชรฮะ อะไรจ๊ะ
อะไรวะ
รางวัลนี้ พี่ฝากไว้ก่อนนะ
ทำไม
ไม่ได้ให้ไงฝาก
อ๋อพี่
ฉันก็นึกว่าอะไร
ฝาก นี่ให้ประกายเพชรนะแล้วไม่คืนนะจะบอกให้
เหรอ ทำไม
ฝากแล้วไม่ให้คืนด้วยนะ
โอ้โห
รีบเหรอรีบทรัพย์สินเหรอ
เรื่องเงินเรื่องเล็ก
นี่
ว่าแต่
เอาไม่ได้อะ
อยากรู้หอผ้านั้นทำไมเหรอ
ก็ฉันอยากรู้ไงว่าข้างในนั้นมันมีอะไร
แต่ พ่อเขาสั่งเอาไว้ว่าห้ามยุ่งเกี่ยวหรือพูดถึงห่อผ้านั้นเป็นอันขาด มันเป็นสิ่งต้องห้าม
พี่ไม่อยากรู้เหรอ
ลองขอร้องพี่ขุนทองดู
จะเดี๋ยว
ลองอ้อนๆนะอ้อน
ขุนทองใช่ไหม
พี่ เอาหน้าวันนี้พ่อไม่อยู่ พี่เปิดห่อผ้าหน่อยพี่ดูอ่ะอยากรู้
อย่านะอย่านะ
เปิดได้ไหม
อย่าไปเชื่อผู้หญิงนะเชื่อง่าย
ทำไมล่ะ
มันไม่ดีอย่าไปเชื่อเขาห้ามเอาไว้ที่อย่า
เอ้าทำไมอ่ะ
ไปขัดใจ
ไม่ควรเชื่อคนง่ายเหรอ
ใช่
โดยเฉพาะผู้หญิงอะนะ
เนี่ย
นี่
ห้ามเขาจังเลยเนี่ย
เจ้ากล้าก็พูดไปเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรหรอกนะว่าแต่อยากเห็นห่อผ้าจริงๆเหรอ
ฉันอยากเห็นพี่จ๋า
พี่เห็นว่าเป็นสาธิกานะงั้นพี่ยอมก็ได้แต่พี่ไป
อ้าว
จริงปะเนี่ย
เอามาให้
อ้าว
พี่ไม่ต้องห่วงนะพี่เปิดเลย
เฮ้ยมันจะดีหรือเดี๋ยวพ่อมานะ
พ่อไม่อยู่ไงพ่อไปแทงไฮโลอยู่หลังวัด
สวยแล้ว
พี่เปิดห่อผ้าดีกว่า
เออแล้วแต่มึงแล้วกัน
งั้นรอพี่ตรงนี้นะ
ถ้าได้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง
แน่ใจนะ
แน่ใจ
โอเค
พ่อไม่อยู่ไปเร็วๆ
หลง เนี่ยหลงใครแล้วเป็นอย่างนี้
ตามใจสาริกา
จะได้รู้แล้วว่าห่อผ้ามันมีอะไร
ดู
นี่
มึงดูต้นทางด้วย
พ่อจับได้ขึ้นมานะ
กูไม่เกี่ยวนะเว้ย
หัวแตกเลยนะ
โอ้ย ไม่ต้องห่วงอ่ะเดี๋ยวฉันรับหน้าเอง
สาริกา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ไปเอาบันไดก่อนที่พระมันสูง
โอ้โห
โอ้โห
พี่พามาส่ง
บ้านกี่ชั้นวะเนี่ย ฮะ
นี่สารเลวมึงไปดูต้นทางไป
เร็วเร็ว
เอาแล้วมึงไม่ได้ชื่อสารเลวงั้นสาริกา
ฉันสงสัยจังเลยแม่ห่อผ้าเนี่ยอยู่มานานแล้ว แล้วก็ไม่มีใครกล้าเปิด
ห่อผ้านั้นอยู่บนหิ้งพระอโศก
นี่ไง
ที่ต้องใช้บันไดไต่ขึ้นไป
ได้แล้วเปิดเลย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 
มึงอยากดูไงกูไม่อยากดูหรอก
พี่เปิดเลยเปิดเลยฉันอยากรู้
พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามีมัคคาร่าอยู่ข้างในหรือเปล่า
มีอะไรอ่ะ
เปิดดูเลยนะ
แน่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 ต้องมีแล้วอย่าง
ทันใดนั้น
เฮ้ยเขาไม่เกี่ยวนะ
รวมมิตรปีศาจและชด
หวี
เอ้า
ช้อยก็มาเห็นการกระทำของ
พ่อ
รู้แล้ว
นั่นไง
แก้วโสภา
นั่นไง
แกคนเดียวเลย
พ่อจ๋า
แก้วมา
ทำอะไรกัน
ไม่เป็นไรสาริกาบอกสาริกาจะรับผิดชอบ
พ่อบอกพวกเจ้าทุกคน ห้ามใครคิดที่จะยุ่งเกี่ยวกับห่อผ้านี้ใครเป็นคนต้นคิด
พ่อจ๋าใจเย็นๆนะจ๊ะ ฉันรู้สาริกาฉันรู้
รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิด
ใช่
ใคร
เดี๋ยวพ่อดูมือฉันเลยนะฉันชี้ที่ใครนะคนนั้นแหละแกะห่อผ้า
ชี้มา
คนนี้นะพ่อนะคนนี้ก็ คนนี้ไง
ใช่
อ้าว
มาเลยมาเลยนี่เลยไอ้นี่เลย
คนนี้
ยังไง
เร็ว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  ยังไงอ่ะทำไมโยนได้อย่างนี้อ่ะไหนบอกว่าจะรับผิดชอบไง
อะไรก็พี่เป็นคนเปิดนี่ฉันไม่เปิด
พ่อครับ
ยังไงกันฮะ
ฉันบอกเลยก็ได้
พ่อห้ามเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอ
ยิ่งพ่อห้ามเนี่ยทุกคนยิ่งอยากรู้พ่อ ความลับมันไม่มีในโลกหรอกนะพ่อบอกเธอว่าในห่อผ้านั้นมันคืออะไรตอนนี้เปิดแล้วทุกคนรู้แล้วและจะปิดเป็นความลับไม่เพ่งพายบอกใครเป็นอันขาด
พวกเจ้ายิ่งโตเป็นผู้ใหญ่
พ่อ
ความจริงก็ยิ่งใกล้พวกเจ้าขึ้นมา
ถามจริงเหรอพ่อทำไมพ่อต้องห้ามด้วยหรือว่าพ่อเป็นตุ๊ด ข้างในมันเครื่องสำอางเต็มไปหมดเลย
ไม่ใช่ ข้างในที่ฉันเห็นนะมันเป็นแค่แหวนเงินทองทรัพย์สินเงินทองมากมายพ่อนี่อย่าบอกนะว่าใครเป็นโจรมาก่อนเนี่ยไปปล้นใครเข้ามาหรือเปล่า
สรุปหนูอยู่เรื่องเดียวกันหรือเปล่าลูก
เรื่องเดียวกัน
เดี๋ยวมุ่งแต่เรื่อง
พ่อเท่า
ไอ้นี่มุ่งแต่เรื่องไอ้นู่นละมุ่งจะออกแต่นอกเรื่อง สาริกา พ่อก็คิดว่าบัดนี้เจ้าทุกคนก็โตพอที่จะต้องรู้ความจริงกันแล้วลูก
พ่อจ๋า
เพราะฉะนั้นหากเจ้าอยากรู้ จะเปรียบปกปิดเจ้าต่อไปมันก็คงไม่ได้อะไรขึ้นมา ก็จะเล่าให้เจ้าฟังแล้วกัน หัสเดิมนั้น
ฮะ
โอ้โห
มีหัสเดิมด้วยเหรอพ่อ
เรื่องมันยาวเลยเหรอ
พ่อพูดธรรมชาติได้ไหม
พ่อจะจริงจังเจ้าอย่ามาตลกกับพ่อ
ขอโทษครับพ่อ
อดีตการที่ผ่านมา ไอ้นายเขาตกใจอะไรนักหนาเนี่ย จริงๆพ่อเสือเท่าผู้นี้ ไม่ใช่ชาวบ้าน แต่พ่อเป็นข้าราชการ รับใช้อยู่กับพระองค์ท่านจตุรงค์ราเมศ พระองค์ท่าน มีธิดา มีพระราชธิดา อยู่ด้วยกันหนึ่งพระองค์ แต่บ้านเมืองเกิดความพลิกผัน ความเดือดร้อนมาจากท่านพี่ขององค์จตุรงค์ราเมศนั่นคือพระปราบไพรี ที่ก่อการกบฏคิดปฏิวัติของตัวเป็นใหญ่ ทุกคนจึงต้องหนีตาย บ้านเมืองครอบครัวแตกกระสันสั้นเซ็ง
จริงเหรอพ่อ
พร้อมกับพระราชธิดา และองค์จตุรงค์ราเมศท่านสิ้นใจในสงครามครั้งนั้น สิ่งที่น่าตกใจ ต่อไปนี้เจ้าจงตั้งใจฟังให้ดี เจ้าสาริกา แท้จริงแล้ว
จ้ะพ่อ
เจ้าไม่ใช่สายเลือดของพ่อ
หมายความว่ายังไงจ๊ะ
เจ้าคือสายเลือดธิดาพระองค์เดียวขององค์จตุรงค์ราเมศ
บอกความจริงให้สาริกาได้
เจ้าเป็นราชธิดา
จริงเหรอพ่อ
รู้
เป็นความจริงลูก
เรื่องเป็นอย่างนี้เหรอจ๊ะพ่อ
ทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้แหละลูก
เมื่อรู้เรื่องเบื้องหลัง
เล่าไปใจเย็นลูก
แม่ลัง ลิ้นไหล
จริงเหรอ
ขอให้พ่อบาป มึงใจร้าย ทำน้ำตาไหล ใจสั่น เอาเสือมาขวางเอาช้างมาขู่ กูจะ จองจูประจัน
หวังจะแก้แค้นสารกาพระปราบไพลี
ใจเย็นๆลูก
ฉันไม่ยอม
สาริกา พ่อรู้ว่าเจ้าโกรธแค้นที่พระปราบไพรี มันพรากพ่อพรากแม่พรากชีวิตครอบครัวไปจากเจ้า แต่กำลังของเราตอนนี้มิอาจจะไปทัดทานหรือแข่งข้อกับพระปราบไพรีได้ หากเจ้าไป ก็มีจะพากันตายไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นนั่นคือความคิดของพ่อ เจ้าจงใจเย็นๆไว้สักวันหนึ่ง ให้พวกเจ้าทุกคนรวบรวมกำลังใช้ชะกันฝีมือดีมาไว้พร้อมสับเมื่อไหร่ เราทุกคนจะล้างแค้น พระปราบไพรี
ได้ครับพ่อ
ไปพักผ่อนหย่อนใจทำใจให้เย็นๆกันก่อนเถอะลูกไป
สาริกา
ตอนนี้ สาริกาไม่ต้องกังวลไปแล้ว เดี๋ยวรอเราแข็งแรงกว่านี้ก่อน เราจะไปตามแก้แค้นมันจริงๆ
ฉันมีโอกาสฉันจะฆ่ามันด้วยมือของฉันเอง
ใจเย็นก่อนสาริกาตอนนี้ระงับความโมโหเอาไว้ใช่ว่าพี่จะไม่ออกความคิดแต่ว่าวันนี้ที่วัดบ้านเราเนี่ยเขามีรำวง พี่ต้องการอยากจะให้เธอและทุกคนไปร่วมบุญร่วมกุศลกันเดี๋ยวเรื่องแก้แค้นพี่สองคนจัดการให้เอง
ไปพักผ่อนสมองหน่อยน้อง
เออไปไป มึงไปเปล่า ไปไหม
เมื่อมีงาน
มึงจะไปใครก็ไปอยากให้กูนะ
ทุกคนก็หวังที่จะไปเที่ยวงานกัน ฉากนี้